สำหรับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์และก็ปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์เป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในรอบปีนี้หลังนักลงทุนคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐและก็มุ่งความสนใจไปที่การสัมมนาด้านเศรษฐกิจที่แจ็คสันโฮในสัปดาห์นี้ครับ ข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐที่มีการเปิดเผยในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็รวมไปถึงดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ของกระทรวงแรงงานขออภัยครับนั่นตัวนี้เปิดเผยไปแล้วนะแล้วก็รายงานยอดค้าปลีกจากกระทรวงพาณิชย์ทั้งสอง ตัวหลักนี้ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับว่าอัตราเงินเฟ้อจะยังคงลดอย่างต่อเนื่องสู่เป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ธนาคารกลางสหรัฐมองกันเอาไว้ครับส่วนข้อมูลที่มีการเปิดเผยในวันศุกร์นั้นแสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นสร้างบ้านเดี่ยวในสหรัฐลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบหนึ่งปีครึ่งในเดือนกรกฎาคมขณะที่ผลสำรวจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยมิชิแกนในเดือนสิงหาคมนั้นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งเกินคาดครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับจะกล่าวสุนทรพจน์ในงานสัมมนาที่แจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงในสัปดาห์นี้และก็การกล่าวสุนทรพจน์ที่สำคัญของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีกำหนดกล่าวในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับอาจจะสร้างความคาดหวังเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐครับ ส่วนคณะกรรมการเฟดท่านอื่นนะครับในวันศุกร์นายออสติน กูสบี้ประธานเฟดสาขาชิคาโกได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ National Public Radio ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางนั้นควรระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดนานเกินกว่าที่จะเป็นคือพูดง่ายๆก็คือถ้าประโยคแบบนี้แปลเป็นภาษาไทยนะ นั่นหมายความว่าคุณออสติน กูสบี้เนี่ยก็มีมุมมองเชิงบวกกับการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วล่ะครับทุกท่านครับตรงนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ราคาทองคำของเราขยับปรับตัวสูงขึ้นรวมพร้อมกันกับดัชนีในตลาดหุ้นเลยครับนี่คือสถานการณ์ของตลาด Wall Street ส่วนราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปค่อนข้างแรงเลยร่วงเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ครับนักลงทุนคาดว่าอุปสงค์จากจีนนั้นจะปรับตัวลดลงครับ ย้อนกลับไปครับมันเป็นผลเอฟเฟกต์จากวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจจากจีนนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคมโดยราคาบ้านใหม่นั้นลดลงในอัตราที่เร็วที่สุดในรอบ เก้า ปี ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอตัวและก็อัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นก็เลยทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ที่ลดลงจากจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะครับโดยโรงกลั่นนั้นได้ลดอัตราการกลั่นน้ำมันดิบลงอย่างมากในเดือนที่แล้วเนื่องจากความต้องการเชื้อเพลิงที่ซบเซา นอกจากนี้นะครับกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกยังมีการปรับลดคาดการณ์การเติบโตอุปสงค์น้ำมันในปีนี้โดยบ่งชี้ว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนจะอ่อนแอลงขณะที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ ก็ได้มีการปรับลดคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้วย ทางด้านของนักวิเคราะห์น้ำมันอิสระนะครับนายการาฟชามาได้กล่าวว่าราคาน้ำมันนั้นอาจจะปรับตัวไร้ทิศทางชัดเจนไปจนกว่าธนาคารกลางสหรัฐจะตัดสินใจว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนกันยายนนี้หรือไม่นี่คือสาเหตุครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นมีการปรับตัวลดลงนะครับซึ่งสวนทางกับราคาทองคำหลายๆคนเนี่ยทักมาหาผมบอกว่าคุณครับวันศุกร์เนี่ยมันต้องมีสงครามแน่เลยทองคำดีดอย่างแรงครับไปที่ สองพันห้าร้อย กว่าๆเลยครับปิดราคาสัปดาห์คือ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะผมก็มักจะบอกกับนักลงทุนเสมอแล้วก็จะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าทองคำเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลความหมายว่าต้องเป็นเรื่องสงครามอย่างเดียวนะเรื่องสงครามเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่นะครับเวลาที่ทองคำขึ้นจำไว้เสมอเลยว่ามันจะไม่ขึ้นตัวเดียวครับสินทรัพย์ สินค้าโภคภัณฑ์ตัวอื่นเช่นราคาน้ำมันดิบพวกนี้มันก็จะขึ้นด้วยได้ silver ก็จะปรับตัวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันและในทางกลับกันดัชนีในตลาดหุ้นก็ต้องมีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงด้วยครับเนื่องจากเขาเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมันสะท้อนอยู่แล้วบางคนอาจจะบอกนะครับว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวหรือเปล่าคุณสงครามในตะวันออกกลางแต่ว่าดัชนีหุ้นมันเป็นของฝั่งอเมริกาเนี่ยมันอยู่คนละโซนกันเลยนะเออต้องบอกแบบนี้ครับว่าตลาดอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะจุดครับและถ้าเกิดว่ามันมีประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่กระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจโลกได้เนี่ยตลาดของอเมริกาเขาสามารถขานรับได้นะอันนี้คืออ้างอิงจากประเด็นเรื่องของสงครามในอดีตหลายๆ ครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัสเซียยูเครนก่อนหน้าช่วงสมัยแรกๆเลยนะครับย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดหุ้นของอเมริกาก็เคยปรับตัวร่วงลงเพราะประเด็นดังกล่าวเหมือนกันนะครับแต่พอตลาดเริ่มมีการขานรับได้แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นข่าวกันแล้วดังนั้นผมก็เลยจะบอกกับนักลงทุนแบบตรงไปตรงมาเลยว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้ขานรับประเด็นเรื่องของสงครามมากมายขนาดนั้นและถ้าถามว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณครับเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามเนี่ยนะครับก็ต้องอ้างอิงตามที่ Twitter มีการรายงานเลยนะครับเพราะว่าเป็นข่าวอัปเดตที่ค่อนข้างไวแล้วก็ล่าสุดจริงๆนะจุดครับผมได้ลองตรวจสอบข่าวเบื้องต้นแล้วนะครับใน Twitter นะก็ต้องพบเจอว่า หนึ่ง การเจรจาการหยุดยิงของอิสราเอลกับทางฝั่งของฮามาสนะครับที่จัดขึ้นที่โดฮาเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้บรรลุผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สำนักข่าวรายงานว่าก็พูดคุยนะครับเจรจากันออกมาในท่าทางที่ดี แต่มันก็ยังไม่บรรลุผลอยู่ดีครับแล้วตอนนี้เขาหยุดยิงกันยังคุณยังเลยยังยิงกันปกติเหมือนเดิมเลยครับเลบานอนอิสราเอลก็ยังโจมตีกันเหมือนเดิมเอ๊ะคุณครับรู้สึกว่าวันเสาร์เนี่ยจะมีข่าวว่าเลบานอนนี่ไฟดับทั่วประเทศเลยจริงไหมฮะข่าวจริงครับรายงานโดยทุกสำนักเลยแต่ถามว่ามีผลไหมก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่าตรวจสอบล่าสุดในช่วงเช้าๆวันอาทิตย์นี้ก็ยังมีการรายงานโจมตีกันเหมือนเดิมระหว่างทางฝั่งของเลบานอนกับทางฝั่งของอิสราเอลครับทุกท่านแต่ทีนี้ก็มีเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาหมายถึงใครครับหมายถึงประธานาธิบดีโจไบเดนรวมไปถึงหน่วยข่าวกรองสหรัฐได้ออกมากล่าวว่ามีแนวโน้มครับที่ การเจรจาการหยุดยิงระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนั้นอาจจะบรรลุผลแต่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเดี๋ยวจะมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งครับนั่นถูกครับตามที่สื่ออย่าง เอ ซี ออส นะครับซึ่งเป็นสื่อข่าวในสหรัฐเนี่ยเขารายงานไว้ว่าการเจรจาหยุดยิงนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับคราวนี้จะย้ายไปเจรจากันที่ไคโรซึ่งอยู่ที่อียิปต์แล้วครับ ถามต่อว่าเออคุณถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าใน กลุ่มฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยถ้าเจรจากันจบก็หมายความว่าอิหร่านกับทางฝั่งของเลบานอนเนี่ยเขาก็จะไม่โจมตีก็คือทุกฝ่ายจะยุติสงครามเลยใช่หรือไม่ ตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังลังเลใจนะก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเจรจาหยุดยิงเพราะว่าก่อนนี้มันเคยมีข่าวบอกว่า อิหร่าน เคยพูดว่าถ้าข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยสามารถบรรลุผลได้และอิสราเอลหยุดยิงฮามาสนะครับทางฝั่งของอิหร่านเนี่ยก็อาจจะเลื่อนการโจมตีอิสราเอลออกไปครับ แต่สักพักหนึ่งก็มีข่าวจากพันธมิตรของอิหร่านนะครับออกมากล่าวเอาไว้ว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคุณจะหยุดยิงระหว่างฮามาสกับอิสราเอลก็แล้วแต่คุณแต่ยังไงทางเราเนี่ยก็ต้องได้รับการแก้แค้นเพราะว่าคุณมาสังหารคนของเราอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆครับเพราะว่ามันหลายประเทศมากเป็นคนของทางฝั่งฮูตีในเยเมนครับทั้งจุนครับเขาออกมากล่าวไว้แบบนี้เพราะว่าสูญเสียคนสำคัญไปก็เลยต้องติดตามกันต่อไปครับแต่ที่แน่ๆนอนในตอนนี้เลยเนี่ยสื่อหลายสำนักรายงานมาในช่วงของ ตลาดกำลังจะปิดว่าอิหร่านเนี่ยมีแนวโน้มนะที่จะชะลอการโจมตีอิสราเอลออกไปครับนั่นหมายความว่าในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็สรุปได้เลยว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นยังไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงมากครับนังจุนครับเพียงพอที่จะทำให้ราคาทองคำต้องกระโดดกลับขึ้นไปแรงๆเลยยังไม่ขนาดนั้นครับโอ้ขาเซลล์ได้ยินแบบนี้แล้วสบายใจจริงๆเลยคุณครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งสบายใจขนาดนั้น สถานการณ์ระหว่าง อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในตะวันออกกลางเนี่ยเหมือนจะเริ่มทรงๆนะผมใช้คำว่าทรงๆเพราะว่ามันไม่จบครับแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงเพียงพอที่ทำให้ทองโดดแกปแต่เราอาจจะข้ามฝั่งมายังสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น รุนแรงชนิดไหนครับรุนแรงในชนิดที่สื่อหลายๆสำนักเนี่ยรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าปัจจุบันนี้นะครับหน่วย ที่เขาคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยนะครับเขาอยู่ในช่วงเฝ้าระวังขั้นสูงสุดเลยนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะยิงเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้ตลอดเวลาแต่ ข่าวตัวนี้เนี่ยที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า high alert นะครับในทุนครับเป็น highest alert คือการเฝ้าระวังระดับสูงสุด ปีก่อนๆก็มีเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเห็นจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีกันนะดังนั้นผมแค่ให้ทุนเฝ้าระวังไว้ก็พอ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นจริงๆก็คิดว่าจะยังไม่ได้หนุนทองคำอะไรมากมายหรอกครับ เอ๊ะคุณครับแต่ผมเหมือนได้ยินว่ามีอะไรนะโดรนยูเครนเนี่ยนะครับบินไปโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียหรือเปล่าครับตัวนี้มีผลอะไรไหม รายงานล่าสุดจากทาง ไอ เอ ที เอ นะครับเดี๋ยวผมขอดูชื่อนิดนึงนะ ไอ เอ อี เอ หรือว่า ไอ เอ ที เอ นะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ตรวจสอบเกี่ยวกับในเรื่องของตัวกัมมันตภาพรังสีต่างๆได้ดูข่าวไปเมื่อช่วงบ่ายๆครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะว่าโดรนที่ระเบิดไปเนี่ยไประเบิดในช่วงของถนนครับยังไม่ได้ตรงกับจุดสำคัญดังนั้นก็คาดว่าจะยังไม่มีผลกระทบอะไรกับราคาทองคำเช่นเดียวกันแต่ถ้าหลังจากนี้มันมีเหตุการณ์บานปลายหลังจากที่ผมรายงานข่าวจบไปแล้วผมจะรีบทำการอัปเดตให้ที่หน้า Facebook Page นะครับ หลายๆคนฟังไปฟังมานั่นเป็นข่าวมันเยอะจังเลยครับคุณครับข่าวมันเยอะเพราะว่ามันมีหลายสมรภูมิครับนั้นผมก็สรุปง่ายๆเลยนะแบบภาษาชาวบ้านนะว่า มีข่าวสงครามจริงยังคงยิงกันต่อเนื่องจริงแต่ยังไม่มีข่าวตัวไหนรุนแรงที่จะทำให้ราคาทองคำนั้นจะต้องเปิดตลาดแล้วโดดแกปขึ้นไปเลย สองพันห้าร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้ยังไม่ขนาดนั้นโอเคไหมครับอันนี้คือสรุปให้แบบชัดเจนแล้วนะนี่ครับผมพยายามจะไล่ดูตาม Twitter แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะครับมีรายงานยิงกันตลอดแหละแต่มันไม่ได้มีผลอะไรมาขนาดนั้นยังจุดครับไหนดูซินี่คืออะไรครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วอัปเดต War in the Middle East นะครับ ยู เอส is deploying a naval armada unlike any since World War Two Preparation for Defense Israel โอเคสหรัฐอเมริกานะครับมีการปล่อยนะครับในส่วนของตัวเรือรบอามันดาออกมานะครับนักทุนครับนับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนี่เป็นการเข้าสู่ตะวันออกกลางครั้งแรกเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะป้องกันอิสราเอลก็ไม่มีอะไรฮะ คือสื่อเนี่ยบางครั้งเขาชอบเขียนข่าวให้มันดูน่ากลัวธรรมดานะจุดครับแต่ยังไม่มีอะไรหรอกครับผมโอเคเดี๋ยวดูตัวนี้นิดนึงนะ เอ่อ Financial Jewish นะครับรายงานเพิ่มเติมมาว่าสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีนะครับได้มีการเผยในส่วนของตัว statement ออกมาเกี่ยวกับการเจรจาการหยุดยิงตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ใช่คนหลัก โอเค น่าจะสรุปประเด็นข่าวสารสำคัญทำให้พี่ๆขา sell สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับ ครูเปา ห้าสิบ หรือครูเปา ห้าสิบตามด้วยเลขหนึ่ง นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน สิบสองนาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับ ซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับ จะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม